LG UltraGear ตัวใหม่ครับ G4 ครับ 27 นิ้ว IPS Full HD 240 Hz สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ป iHAVECPU นะครับสำหรับวันนี้ครับ เรายังอยู่กับจอ LG แต่ว่าเป็นจอที่ราคาถูกลงเนาะตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็น 2K ใช่ป่ะ 2K 300 Hz เป็น 9,500 อันเนี้ยขนาดหน้าจอที่มันเท่าเดิมแล้วกันก็คือ 27 นิ้ว แต่ว่ามันมีการลด resolution ลงหรือความละเอียดลงเนี่ยเหลือเพียง Full HD 1920 x 1080 มาพร้อมกับ refresh rate สูงสุดถึง 240 Hz ราคาค่าตัวผมมองว่าจับต้องได้ในราคา 5,990 ตรงนี้นะครับ response time ที่ต่ำมากเพียงแค่ 1 millisecond gray to gray การที่ response time มันต่ำเนี่ยก็ช่วยให้ในการที่จะภาพเคลื่อนไหวได้เกมเนี่ยไหลลื่น คมชัด ลดอาการของภาพที่ motion blur ต่างๆนานาแล้วก็การฉีกขาดของภาพอย่าง screen tearing ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย อันนี้ก็คือสามารถลดอะไรไปได้เยอะ คุณภาพและสีของ panel เนี่ยด้วยความที่ panel ที่เป็น IPS IPS ก็โดดเด่นเรื่องสีสันที่แม่นยำ แล้วก็มุมมองที่กว้างอยู่แล้วถึง 178 องศาเนี่ยก็สบายๆ ขอบเขตสีเนี่ยก็คือ sRGB เนี่ย 99%ถือว่าสูงนะ ตามมาตรฐานของ CIE 1931 ตรงนี้ครับ รองรับ HDR10 ด้วย HDR10 ก็คือช่วยให้แสดงผลสีสันสดใสนะครับ แล้วก็มีมิติความแตกต่างของสีขอบเขตของสีที่กว้างขึ้น แล้วก็ความสว่างสูงสุดถึง 400 nit ก็คือเพียงพอต่อการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ส่วนใหญ่อยู่แล้วล่ะ ผมไม่มีใครเล่นกลางแจ้งหรอกแต่เล่นธรรมดาเนี่ย 400 nit เนี่ยถือว่าสูงมากนะครับ ตัวนี้รองรับ NVIDIA G-Sync Compatible เนี่ยแล้วก็ AMD FreeSync Premium เนี่ยก็จะช่วยให้ทำให้การทำงานเนี่ยเวลาเราใช้การ์ดจอค่ายเขียวหรือว่าการ์ดจอค่ายแดงเนี่ยก็ทำงานได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ มันจะเป็นการ synchronize ของ refresh rate ให้เหมาะสมกับตัวการ์ดจอที่ผลิต frame rate ออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงจะมีฟีเจอร์สำหรับเกมเมอร์ต่างๆมากมาย เช่นที่ผมเคยได้พูดไป เช่น Dynamic Action Sync นะครับลด Input lag ลง Black Stabilizer ก็คือช่วยให้เห็นรายละเอียดในที่มืดได้สว่างขึ้น แล้วก็ Crosshair หรือว่าเป้ากลางจอนั่นเองนะครับ การดีไซน์ของจอก็เป็นจุดเด่นของจอรุ่นนี้คือ มันจะดีไซน์แบบขอบจอแบบไร้ขอบเนี่ยสามด้าน หรือว่า three side virtually borderless คือว่าช่วยขอบจอเนี่ยดูบางนะครับ แล้วก็เพิ่มอรรถรสในการใช้งาน จุดเด่นสำคัญคือขาตั้ง ขาตั้งเนี่ยออกแบบให้รองรับสรีรศาสตร์ด้วย ก็คือขาของมันเนี่ยจะเป็นแบบห้าเหลี่ยม แต่เทไปข้างหลังตรงนี้ทำให้มันมีความแบบตรงขาเนี่ยมันจะไม่ใหญ่มากมายไหมเราจะเป็นเหล็กด้วยเขียนว่า LG UltraGear แล้วก็จะเป็น L shape ขึ้นมา ก็คือมันรองรับเรียกว่า fully adjustable อย่างเช่นการปรับสูงต่ำก้มเงยหันซ้ายหันขวา หรือว่าแม้กระทั่งการหมุนจอที่เป็นแบบแนว pivot ได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณจะแขนจับจอหรือว่าขาจับจอต่างๆนานาเนี่ยคุณก็สามารถต่อผ่าน VESA Wall Mount ได้ขนาด100คูณ100เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าไม่ใช้ขาจับจอเนี่ยก็สามารถใช้กับตัวจอที่ปรับได้เยอะอยู่แล้วนั่นเองนะครับการเชื่อมต่อจะเป็น HDMI 2.0 เนี่ย2ช่อง DisplayPort 1.4 เนี่ย1ช่อง มีช่องเสียบหูฟังด้วยนะครับโอเค ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันว่าตัวนี้จุดเด่นจะเป็นยังไงสำหรับ LG UltraGear ตรงนี้ G4 40AB 27 นิ้ว IPS Full HD 240 Hz ราคาเพียง 5,990 นั้นเนี่ยถ้าเราดูภายนอก outside ของมันเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเรียบง่ายเนอะฐานก็จะเป็นฐานเหล็ก ถ้าอย่างเงี้ยก็ดีก็คือจะไม่ได้ขวางทางคีย์บอร์ดเมาส์อะไรมากมาย แล้วก็จะมีเสากระโดงขึ้นมาตรงนี้ ด้านหลังเขียน UG แล้วก็จะเป็นขอบเหมือนเบ้าที่เป็นตัวแบบดำๆไม่ได้ขอบแดงนะไม่ได้ขอบแดงแล้วก็จะเรียบง่ายแบบนี้ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาให้ดูอารมณ์การเล่นเกมแล้วกันนะครับนี่ผมทดสอบเกม Valorant นะ Valorant เนี่ยก็คือจะเป็นFull HD ใช่ป่ะ Full HD แบบสุดโอเคอ่ะ match found ละ Full HD 240 Hz ก็เป็นตามมาตรฐานแหละแต่มันไม่ต้องการอะไรมากเพราะราคามันถูกไงถูกไหมเดี๋ยวเราเล่นเกมดูครับดูการขยับของมันดิ เนี่ยรู้เลยเนี่ยเห็นไหมอันนี้เต็มๆเลย อันนี้ผมโชว์ประมาณ500 เฟรม เห็นปะมันมี G-Sync เงี้ยเนี่ยการเคลื่อนที่เป้าอะไรเงี้ยมันก็จะแบบทำให้มันเนียนขึ้น การเคลื่อนที่ของตัว cursor เนี่ยมันไม่มีอาการ tearing เลยไหมหน้าจอใหญ่สะใจ 27 นิ้ว เล็กไปใหญ่ไป แต่ว่าผมมองว่าแล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็ชอบขนาด 27 นิ้วเป็นผมก็ชอบนะ 27 นิ้ว มันไม่เล็กไปอ่ะบางที24มันเล็กไปไง 27 นิ้วก็ใหญ่พอดีกับสายตา จะทำงานก็ได้เล่นเกมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนี่ผมลอง Valorant อยู่เนี่ยมันมี G-Sync พอมี G-Sync เสร็จปุ๊บก็ run ไปที่ 240 เฟรม บน 240 เฮิร์ตก็ง่ายๆอย่างนี้ เมนูปรับไปได้บ้างเป็นจอยสติ๊กว่ะเนี่ยจอยสติ๊กอยู่ข้างล่างตรงนี้นะนี่กดขึ้นมาปุ๊บนี่โอ้โลโก้สวยว่ะเป็น UG UltraGear ครับอันดับแรกซ้ายไปมี Input มีให้เลือกอ่ะปกติแหละ HDMI 1 HDMI 2 DisplayPort ก็จะมี 3 ช่องด้านหลังใช่ไหมล่ะแล้วก็จะมี audio out ให้ด้วยนะครับโอเค เสร็จปุ๊บ ถ้าเรามาดูตรงนี้input เสร็จแล้วปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็น power off คือปิดจอ exit คือออกไป game mode มีอะไรเล่นบ้างครับ ก็จะเลือกให้ว่าเกมเมอร์1ก็จะเป็น210 Hz นะครับ Extend VRR นะครับปิด HDR นะครับ Game Adjust ก็จะมีให้เลือกนะครับ Personal Picture Gamer 1 Gamer 2 FPS อะไรอย่างเงี้ยใช่ เลือกได้ โดยรวมผมถือว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับราคา เพราะว่าด้วยความที่มันราคาไม่แพงมากนักเนาะฐานไม่แข็งแรงฐาน metal แล้วก็ตัวขาของมันเนี่ยมันเป็น L shape ใช่ป่ะ เป็น L พอเป็น L ปุ๊บ ปรับได้หมดเลย Swivel Head Adjustment สูงต่ำซ้ายขวาก้มเงยทุกอย่างได้หมดตรงนี้ เป็นเจ้าของจอ LG ตัวนี้ได้ครับ 5,990 บาทกับ LG UltraGear 27G4 40AB ตรงนี้ 27 นิ้ว IPS Full HD 240 Hz และแน่นอนครับ มีขายที่ iHAVECPU ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ